ยังมีความพยายามกันอยู่ค่ะสำหรับการดำเนินการเรื่องนิรโทษกรรม โดยเฉพาะก็คือให้กับกลุ่มที่เอ่อออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังช่วงปฏิวัติเป็นต้นมา
ใช่
วันนี้รองประธานเจริญ
อืม
แอบเรียกฝ่ายต่างๆมาคุยค่ะ
ใช่วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่รองเจริญเนี่ยแอบเรียกเสื้อเหลืองและเสื้อแดงมาคุยกันกับแนวทางการนิรโทษกรรม
อืม
วันนี้คนที่มาร่วมในการหารือคนแรกคือคุณวรชัยเหมะมาในนามกลุ่มแดงนิติราษฎร์
อืม
คนที่สองคุณก่อแก้วพิกุลทองมาในนามแดงนปช
ค่ะ
คนที่สามคุณปานเทพพัวพงพันธ์
อืม
บอกว่ามาในพันธมิตรแต่บอกว่าไม่ได้มาในนามพันธมิตรนะมาในนามส่วนตัว
พันธมิตร แหมคุณปานเทพนี่เราก็รู้อยู่ว่าจะไปไหนจะทำอะไร
อ่า
ถ้าคุณสนธิไม่ไฟเขียวก็คง
ก็ก็ไม่ทำ
อืม
ก็เป็นพันธมิตรดังนั้นวันนี้เราจะได้เห็นว่าเหลืองกับแดงมานั่งวงเดียวกันหารือกันแม้ว่าทั้งหมดเนี่ยจะยังไม่ใช่แกนนำตัวเด่นแต่ทั้งทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่สามารถลิงก์ไปถึงระดับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ แกนนำ
ตัวใหญ่ได้ครับ
อืม ค่ะ ข้อสรุป
ผล ผลสรุปในการหารือวันนี้คือจะมีการออกพรบเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมเนี่ยสองฉบับ
อืม
ฉบับแรกเรียกว่าพรบนิรโทษกรรมสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินก็คือตัวนี้แหละจะดูแลผู้ชุมนุม
อืม
ว่าใครฝ่าฝืนบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะมีกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาคัดว่าใครเกี่ยวเกี่ยวข้องและเข้าตาม
เงื่อนไข
เงื่อนไขนี้บ้าง
อืม
ส่วนอีกฉบับอันนี้น่าสนใจเขาเรียกว่าพรบบรรเทาความขัดแย้งตัวนี้จะตั้งเป้าไปถึงใช้คำว่าผู้ปลุกปั่นยุยงซึ่งแปลความได้ว่าแกนนำ
แกนนำนะ อืม
อ่า
คือถ้าเราย้อนกลับไปดูร่างที่มีการเสนอมาก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่จะให้เฉพาะผู้ร่วมชุมนุม จะบอกชัดเลยว่าไม่รวมถึงผู้ที่สั่งการอะไรต่างๆ
ถูกต้องครับ อ่า
คือไม่รวมถึงแกนนำ
ใช่
แต่อันนี้รวมแกนนำไปด้วย
อันนี้รวมแกนนำไปด้วยใช้เขาใช้บอกว่าจะต้องมีกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันมาพิจารณาว่าแกนนำคนไหนจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย
อืม
ถ้าจำกันได้โมเดลตั้งกรรมการขึ้นมานี้คล้ายมากกับโมเดลของคณะนิติราษฎร์
รูปแบบนี้อืม นิติราษฎร์ ค่ะ
แต่ตอนนั้นนิติราษฎร์เนี่ยเสนอมาในระดับของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะลดลดบทลดเขาเรียกว่าลดลดสเกลลงมาเพื่อให้ทุกอย่างมันออกได้ง่ายขึ้นเป็นในระดับของพรบ
ค่ะ อืม แสดงว่าดูแล้วเนี่ย แนวทางที่วันนี้บอกว่าจะเสนอเป็นพรบ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้หรือเปล่า
ครับ
ก็คือว่าเป็นการผสมผสาน
ถูกต้องครับ
ตามข้อเรียกร้องของนิติราษฎร์ ซึ่งเดิมเป็นรัฐธรรมนูญก็ให้มาเป็นพรบ
อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าเอาข้อเสนอของนิติราษฎร์มาด้วย
อ่า
คือตอนนั้นเนี่ยเขาเสนอมาเป็นในรูปของคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งเป็นคนพิจารณา
ใช่ ความขัดแย้ง ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีคณะกรรมการชุดนี้ที่เป็นตัวชี้
อ่าใช่ ใช่
อืม ทีนี้ เอ่อ หลังจากนี้
หลังจากนี้หลังจากวงเนี้ยก็จะมีการ คุยกันอาจจะมีอีกสักครั้งสองครั้ง
อืม
แล้วก็ แต่ว่าทางแกนนำที่มาร่วมแต่ละคนเนี่ย คุณก่อแก้วรับปากเลยว่าจะเอาเรื่องเนี้ยไปคุยกับแกนนำนปชคนอื่น
อืมค่ะ
ก็คงจะไปคุยกับอาจารย์ธิดาคุณณัฐวุฒิคุณจตุพร
คุณอืม
ในวงใหญ่ของนปช
ค่ะ
ขณะที่คุณวรชัยเนี่ยก็จะนำข้อเสนอเนี่ย ไปคุยในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยที่มีการกำหนดล่วงหน้าไว้แล้วล่ะว่าจะมีการหารือเรื่องนิรโทษกรรมในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
อืม
ก็จะนำไปหารือ ส่วนคุณปานเทพยังไงก็ต้องหารือคุณสนธิอยู่แล้วล่ะ
อืม ดิฉันมองว่า คือเรื่องเนี้ยที่มันเป็น คีย์สำคัญที่สุดของการคุยกันวันนี้ น่าจะเป็นมุมของเสื้อเหลืองไหมคะ ของกลุ่มพันธมิตร
ใช่ เพราะก่อนหน้านี้เสื้อเหลืองดูจะ เป็นคนที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าถ้านิรโทษกรรมขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะไม่เอา
อืม
จะไม่เอาพรบนิรโทษกรรมเลย
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม
ใช่แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเสื้อเหลืองเข้ามาร่วมเหมือนกับเริ่ม
แสดงท่าทีว่า
ทอด ทอดไมตรีว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ
อืม
ครับเป็นไปได้สูงมากว่า ถ้าตกลงกันดีๆเราอาจจะได้เห็นพรบนิรโทษกรรมกันก็ได้
ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเสื้อแดงเองเนี่ย
ครับ
สาเหตุหนึ่งที่เขาไม่กล้าที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ เพราะว่ากลัว มีผู้คัดค้าน
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าทางฝ่ายเสื้อเหลืองแสดงท่าทีว่า
เสื้อเหลือง เห็นด้วยเอาด้วย ก็ทุกอย่างก็น่าจะราบรื่น
ก็น่าจับตาดูค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญก็คือว่าการนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ชุมนุมหรือว่าแกนนำหรือว่าระดับที่เหนือกว่านั้นก็ตามเนี่ย มันจะนำไปสู่การปรองดองในสังคมได้จริงหรือเปล่าค่ะ